สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง นี่ก็คือต้นเดหลีที่ปุ้ยปลูกเลี้ยงเอาไว้เป็นปีละเจ้า ที่หันว่าเป็นต้นเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ บ่ใจเป็นพันธุ์แคระพันธุ์จิ๋วแต่อย่างใด ต้นนี้ก็เป็นต้นที่แยกหน่อมาจากต้นเดหลีต้นใหญ่ ปกติที่หลายๆคนเคยหันนั่นแหละเจ้า เพียงแต่ต้นนี้ปุ้ยปลูกโดยบังคับให้เขาเป็นต้นแคระต้นจิ๋ว ซึ่งวิธีการบังคับต้นไม้ให้มีขนาดเล็กจิ๋วก็สามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดตัวเจ้า นั่นก็คือการตัดแยกหน่อหรือนำต้นไม้ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดแล้วนำไปปลูกในกระถางขนาดเล็กเพื่อจำกัดพื้นที่ และที่สำคัญจะต้องจำกัดธาตุอาหารหรือว่าปุ๋ยเพื่อบ่เร่งการเจริญเติบโต แต่ก็สามารถรดน้ำได้ตามปกติเจ้า ซึ่งการทำแบบนี้ต้นไม้ก็จะปรับตัวเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดบ่ตายนั่นเอง แต่ทุกส่วนของต้นไม้ก็จะแคระแกนโตจ้า ต้นเล็กใบเล็ก กลายเป็นต้นจิ๋วต้นแคระไปเองเจ้า ซึ่งต้นเดหลีต้นนี้ปุ้ยปลูกเลี้ยงมาเมินเป็นปีแล้วเจ้า และคิดว่ารากน่าจะแน่นกระถางมากแล้ว จึงจะรื้อต้นแต่งรากปลูกใหม่ เพื่อให้ได้ต้นที่แข็งแรงฟอร์มสวย ก็จะปลูกลงในกระถางเดิมนี่ละเจ้า แต่จะตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงามด้วยการนำมอสมาปูทับหน้าดินแทนเม็ดกรวดเหล่านี้เจ้า ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝน ต้นมอสจึงหาได้บ่ยากเลยเจ้า เขาก็จะขึ้นตามพื้นที่ที่ชื้นๆทั่วไปอย่างเช่น พื้นหรือผนังซีเมนต์หรือก้อนอิฐรั้วบ้านต่างๆ โดยเราก็จะใช้เป็นมีดหรือเกรียงเหล็กบางๆ มาก่อยๆแซะเขาแบบนี้ ก็จะทำให้ได้ต้นมอสสีเขียวสดใสออกมาปลูกได้อย่างง่ายดายเจ้า เมื่อเตรียมต้นมอสเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเตรียมต้นเดหลีจิ๋วของเราเจ้า โดยการเอาเขาออกจากกระถางเดิมเพื่อที่จะรื้อรากรื้อดินเก่า โห รากเต็มเลยเจ้า แทบจะบ่มีดินเลย รากยาวขนาดนี้เราสามารถที่จะตัดแต่งรากออกได้นะเจ้า เพื่อกระตุ้นการสร้างรากใหม่ ทำให้ดูดอาหารได้ดีขึ้นเจ้า สำหรับวัสดุปลูก เนื่องจากเราปลูกต้นเดหลีและต้นมอส ซึ่งเป็นกลุ่มต้นไม้ที่ชอบความชื้นสูง และภาชนะก็มีขนาดเล็ก จึงเลือกใช้วัสดุปลูกที่มีขนาดเล็กและเก็บกักความชื้นได้ดี ก็จะใช้พีทมอสเป็นส่วนใหญ่ และเพิ่มความโปร่งเพื่อบ่ให้ดินแน่นเกินไป ก็จะผสมหินภูเขาไฟเบอร์เล็ก และเพอร์ไลท์อีกนิดหน่อยเจ้า สำหรับกระถางปลูก ปุ้ยก็จะใช้กระถางเซรามิกใบเดิมเลยเจ้า เพียงแต่นำไปล้างทำความสะอาดแค่นั้นเอง การปลูกก็บ่ยากเลยเจ้า เติมวัสดุปลูกที่เตรียมลงไป หลังจากนั้นโรยสาเกิลจีสารป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชลงไปตัวเล็กน้อย ขั้นตอนนี้ปุ้ยจะบ่เพิ่มปุ๋ยลงไปนะเจ้า เพราะบ่ต้องการเร่งการเจริญเติบโตนั่นเอง แล้วก็นำต้นเดหลีของเราลงไปปลูกเลยเจ้า โดยจัดให้เขาอยู่ตรงกลางกระถางให้สวยงาม จากนั้นก็กลบดินปลูกลงไป เราจะกลบดินให้มีลักษณะเป็นเนินสูงจากโคนต้นเดหลีลงมา เพื่อเมื่อปลูกมอสแล้วก็จะดูเหมือนกับว่าเป็นเนินหญ้าสีเขียวสวยงามเจ้า ต้นมอสเป็นต้นไม้ขนาดเล็กอาจจะต้องใช้ตีคีบเพื่อจับจะได้สะดวกขึ้นเจ้า นี่เจ้าเสร็จแล้ว และนี่ก็เป็นเทคนิควิธีการปลูกต้นเดหลีธรรมดาให้กลายเป็นต้นเดหลีจิ๋วในกระถางเล็กๆน่าฮักน่าฮัก และยังสามารถปลูกผสมผสานต้นไม้สองชนิดในกระถางเดียวกัน เพื่อความสวยงามมีเสน่ห์แปลกตา แต่การปลูกเลี้ยงต้นไม้หลายชนิดในกระถางเดียวกัน จะต้องคำนึงถึงชนิดต้นไม้ที่สามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน เช่น ดิน แสง อากาศ ความชื้นที่เหมือนและคล้ายกันตัวนะเจ้า เพื่อความสะดวกในการดูแลจัดการของเฮานั่นเอง ซึ่งทั้งต้นเดหลีและต้นมอสสามารถที่จะอยู่ในพื้นที่ร่มรำไร และมีความชื้นสูงได้เหมือนกัน การดูแลหลังจากนี้ก็รดน้ำให้ชุ่มวันละครั้ง หรืออาจจะสเปรย์น้ำพ่นเพิ่มความชุ่มชื้นระหว่างวันได้เจ้า ถ้าหากว่าชอบต้นไม้ฟอร์มแคระเล็กจิ๋วแบบนี้ก็สามารถนำเอาวิธีที่ปุ้ยนำมาแชร์วันนี้ไปใจได้เลยเจ้า แล้วก็สามารถนำไปดัดแปลงใจได้กับต้นไม้ชนิดอื่นๆได้แหมตัวเจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยตีช่องเล่าสู่อู้กำเมืองทาง Facebook แล้วก็ YouTube โตยแล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า
บ่ได้ลืมกดติดตามตัวนะเจ้า